คนที่นั่งหรือคนที่ยืน ของผู้หญิงหรือของผู้ชาย ของข้างล่างหรือของคนข้างบน ของเศรษฐีในห้องนี้ใช่ไหม ใครจะรวยในปีนี้บ้างยกมือ ขอให้รวยขอให้รวยนะครับรวยตลอดปีแล้วก็รวยตลอดไปอ้าวถามเป็นคำถามสุดท้ายแม่จ๋า ขอถามอีกสุดท้าย วันนี้ระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้คุณพ่อคุณแม่จะเลือกชนะหรือแพ้จ๋า ชนะหรือแพ้ครับ ชนะหรือแพ้ครับ ใครชนะยกมือ ใครยากจนใครจะเลือกความจน ยกมือ ใครเลือกความรวยยกมือ โอ้โห ตบมือยังไงกับเศรษฐีทุกท่านครับ อ่ะจนกับรวยเราเลือกละเราเลือกความร่ำรวยรวยความสุขรวยความเจริญรวยไปด้วยกันวันนี้ไม่ว่าเรื่องราวของรายได้รายวันวันละพันถึงวันละ15,000ไม่ว่าเรื่องราวของสวัสดิการที่พวกเราดูแลกันนะครับวันนี้เราฝากนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมเมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยวติดตามผู้แนะนำอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวท่านประธานจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งจะใช้ที่นี่หรือจะใช้ที่ไหนสารคามหรือจะบรบือหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะลูกนะวันนี้นะครับแล้วโปรโมชั่นที่ท่านประธานให้ไว้แล้วก็ยังอยู่นะ5แถม1ไปถึงสิ้นเดือน90วันนะจ๊ะตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยฟังเรื่องทองต่อ ในสิ้นเดือนอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่พูดมันจะเป็นโปรโมชั่นที่ซ้ำก็เลย ไม่อยากบอกกลัวคุณพ่อจะหายใจไม่ทันนะครับเดี๋ยวหายใจมาท่าน ดีใจหลายคนอ่ะพร้อมไหมยังพร้อมไหมยัง พร้อมแล้วฝากไว้อีก500ล้าน 3,500 ล้านของแหวนทองหนึ่งวงเป็นของเศรษฐีข้างล่างหรือเศรษฐีข้างบน เป็นของเศรษฐีท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชาย เป็นของเศรษฐีที่นั่งหรือเศรษฐีที่ยืน ไม่ยอมแพ้กันเลยไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ขอให้ชนะไปด้วยกันขอให้ร่ำรวยไปด้วยกันรวยด้วยเงินด้วยทองรวยด้วยบุญด้วยกุศลรวยด้วยความดีรวยมนุษย์สมบัติและก็รวยอริยทรัพย์สมบัติอ่ะมาเฉลยกันดีกว่า เศรษฐีที่จะขึ้นมารับวันนี้ เอ๊ะปกติมันมีรางวัลข้างเคียงหรือเปล่า แล้ว เป็นจังไหนข้างเคียงเอาตัวไหนเป็นเกณฑ์
เอารางวัลนี้เป็นของใครเอาเสียงมาหน่อยเลย
กำลังจะบอกว่าอยากจะให้รางวัลข้างเคียงด้วย สมมติว่าแม่ก็บอกเอาให้งงไปเลย เดี๋ยวแม่จ๋าขอดูเลขเดี๋ยวนะ5มันขึ้นต้นใน5อยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามันถูก3ตัวแล้วตัวท้าย เอา เอาถือไว้นะสมมติว่า5
เน้นสองตัวท้าย
4 3 2ทีนี้ข้างเคียงคือ5
ค่ะ
4 3 3และ5 4 3 1เอาเลขท้ายเป็นเกณฑ์ลดลงมาให้มันตรงกับที่ท่านประธานจะอ่าน3ตัวแล้วเลขท้ายขึ้นลงให้รางวัลละ 1,000 ล้านอีก2ท่านอีก2ท่านรางวัลข้างเคียงอีก2ท่านนะ รางวัลข้างเคียงให้อีก2ท่านรางวัลตรงๆรับไป 3,500 ล้านพร้อมแหวนทอง1วงรางวัลข้างเคียงอีก2ท่านเอาไปท่านละ 1,000 ล้าน โอเคนะครับอ่ะสาวสวยถือไว้ อ้าวพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง อะไรนะลูกหมดเวลาแล้วเหรอลูกเขาให้ออกแล้วเหรอลูก
เอาหมดเวลาพอดีค่ะ
อ้าวเหรอ
ไปจับรางวัลเสาร์หน้าที่ป่ามะขาม
เหรอ เสาร์หน้าไปจับต่อผามะขาวเหรอ งานนี้ออกไม่ได้แน่นอน <laughs> อ่ะเดี๋ยวน้องกวางจับมาแล้ว อ้าวไม่ต้องดูละขึ้นต้นด้วยหมายเลข5ตามมาด้วยหมายเลข จะแอบดูหน่อยไหมแอบดู5นะ5แล้วตามมาด้วยหมายเลข2ไม่ใช่5เดียวนะครับ5 2แล้วตัวที่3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  3ครับ5เดี๋ยวเมื่อกี้นี่อะไรนะ5 2 3 5 2 3หมายเลขสุดท้าย
2 3
หมายเลขสุดท้าย เอี่ยวครับ
1
5 2 3เอี่ยวครับ
5 2 3 1นะคะ
5 2 3เอี่ยวครับ
ถ้าไม่ขึ้นมานับหนึ่งเลยนะคะ
โอ้โหแล้วรางวัลข้างเคียงคุณหมอจ๋า
รางวัลข้างเคียงก็จะเป็น5232
5 2 3 2 3 0ท่านละ
และ 5230
1,000 อ่ะใครตรงขึ้นมาเลยลูกใครตรงขึ้นมา
รางวัลข้างเคียงขึ้นมาเลยนะคะ
โอ้โห โดนอยู่เรื่อยๆอ้าวอ้าวใครขึ้นด้วยครูเจิดอ้าวทีมงานลูกหลานครูเจิดตอนนี้เอามาลูกมา
ยินดีด้วยนะคะ
อ้าวรับตรงๆไปก่อนลูกรับตรง